เช้าๆแบบนี้หาอะไรทานกินกันดีเนาะนี่เลยแนะนำเลยครับร้านขนมครกนะครับอยู่ในซอยเทคนิคบางแสนเข้ามาประมาณหนึ่งร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือนะครับอยู่หน้าเซเว่นร้านนี้เป็นร้านเจ้าเก่าอยู่ประจำนานมากแล้ว
เอาขนมครกสองกล่องครับ คิวยาวเหรอครับวันนี้ มีสี่เตา แล้วเปิดกี่โมงครับเนี่ย หกหกโมงถึงจนหมด อ่าประมาณเก้าโมง สี่สิบบาท นี่นะครับขนมครกนะครับร้อนๆเลยเพิ่งขึ้นมาจากเตาเมื่อสักครู่นี้โอ้ยควันขโมง นี่อันนี้ข้าวโพด นะครับรู้สึกว่าอันนี้จะข้าวโพดหมดเลยนะอ่าข้าวโพดหมดเลย นี่นะครับ ใครที่กำลังทานกาแฟอยู่แล้วดูคลิปนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับ อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ ขนาดจับยังจับไม่ได้เลยเฮ้ยมันร้อนมากอ่ะ อ๋อ มันหวานกะทิอ่ะอันนี้นะมันหวานแบบหวานกะทิหวานมันนะครับแล้วก็ อืม มันหวานกะทินะหวานมันแล้วก็ตัวตัวขนมครกเนี่ยมันก็มีกรอบๆด้วย อร่อย ถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดติดตามแล้วก็ถูกใจนะครับผมจะพาไปกินของอร่อยๆริมทางกัน
สวัสดีครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านสมภพข้าวต้มปลาหรือว่าโจ๊กหน้าเก๋งนะครับที่ตัวเมืองชลบุรีนะครับ ผมก็เลยอยากลองมาทานดูบ้างว่าร้านนี้ทำไมคนถึงเยอะขนาดนี้นะครับไปเดี๋ยวลองลองไปทานกันดูดีกว่าครับ เมนูขึ้นชื่อของทางร้านนะครับก็จะเป็นเมนูทะเลรวมทุกอย่าง ส่วนเมนูที่ทางร้านแนะนำมาในวันนี้นะครับก็จะเป็นเมนูทะเลผัดไข่ ที่นี่มีบริการน้ำชาให้นะครับเต็มเต็มอย่างนี้เลยนะครับชามนี้เป็นข้าวต้มรวมทะเลนะครับอันดับแรกเลยของโปรดก่อนหอยนางรม อืม อืม มือปลาหมึกเลย ปลาหมึกไหม อืม อันนี้เนื้อปลาครับเนื้อปลา เอา ส่วนน้ำซุปข้าวต้มนะครับนี่ ผมบอกเลยว่าไม่ต้องปรุงอะไรเลยกินแบบอย่างนี้แล้วสดๆร้อนๆอืม หวานเครื่องปรุงแล้วก็มีกลิ่นขิงนิดๆให้เขาใส่ขิงมาด้วย อืมอีกเมนูหนึ่งครับเป็นทะเลผัดไข่ราดข้าวแล้วก็มีโรยด้วยกระเทียมนี่ก็จะมีปลาหมึกมีกุ้งก็มีเนื้อปลาเนี่ยไม่เคยกินเหมือนกันไม่รู้รสชาติเป็นยังไงแต่ต้องลองดูเขาบอกเป็นเมนูขึ้นชื่อของที่ร้าน อันดับแรกเลยขอปลาหมึก อืมนี่มีน้ำซุปด้วยอืม อร่อย อร่อยนะ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดติดตามกดใจนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ผมอยู่ที่บางแสนใครที่มาบางแสนแล้วไม่รู้จะทานอะไรดีทานเหมือนผมก็ได้เจ๊เล้งนะครับเจ๊เล้งบางแสนนะครับก็ผมก็ทานร้านนี้อยู่หลายครั้งเหมือนกันแล้วร้านนี้เขาก็มีบริการให้ยืมโต๊ะกับเสื่อด้วยนะครับร้านจะอยู่ตรงข้ามเซเว่นนะครับอยู่ใกล้ๆบริเวณศาลเจ้าพ่อแสนนะครับ ถึงเวลากินกันแล้วนี่นะครับเป็นยังไงบ้างครับเห็นไหมนี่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 มีไข่ต้มนะครับมีหมูยอ มีปลากรอบนี่แล้วก็มี ไส้กรอกนะครับมีหอยแครงนี่เห็นไหมมีกุ้งขนมจีนแล้วก็มีผักด้วยนะครับอันนี้ตำแบบตำปลาร้าด้วยนะโอ้ ว้าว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 แซ่บขนาดไหนนี่โอ้ย อื้อหือ พริกนี่แบบจัดจ้านเหลือเกิน อืม น้ำลายสอเลยใช่ไหมเอาละครับ เริ่มไม่รู้จะเริ่มจากไหนก่อนดีปูครับ ปูเป็นชิ้นๆเลยเนี่ย ดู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  หมูยอนะอืม ความเผ็ดนี่ บอกได้คำเดียวเลยว่า จัดจ้านเนี่ยนะครับปลาหมึกหมูยออ่ะโปะลงไป อืม นี่ครับหอยแครงนะหอยแครง ปลาหมึก อือหือรสชาตินี่แบบว่า แซ่บถึงใจเลยนะครับเนี่ยอือหือกุ้ง อือหือ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับกันเชียงปู แนะอยากกินไหมอยู่ๆวันนี้ก็อยากกินปูนึ่งขึ้นมาทำยังไงดีล่ะไปเดินตลาดท่าเรือพลีกันดีกว่าตลาดท่าเรือพลีเปิดทุกวันเสาร์นะครับตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นไปจนถึงสี่ทุ่ม ที่นี่ก็มีอาหารทะเลประมงพื้นบ้านสดๆมากมายหลากหลายเมนูให้เลือกกินกันได้เต็มที่เลย ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ตลาดท่าเรือพลีนะครับก็ที่ตัวเมืองชลบุรีวันนี้มากินปูนะครับซื้อปูมากินให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ กันเชียง ปูม้า แน่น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 สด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 เลยนี่ จุ่มมาลงไปน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่นี่คนคนคน ช่ำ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  อ๋อ อือหือ ปูม้านึ่งนะครับมันมีอยู่หลายร้านครับที่ตลาดท่าเรือพลีนะครับก็ลองเลือกกันได้นะครับมันจะมีแบบแกะพร้อมกินแบบนี้เลยก็ได้แบบแกะเข้าปากได้เลยกับแกะบางส่วนแล้วให้คนที่ซื้อกินมาแกะต่อเองนะครับแต่ว่าที่ผมเลือกมาจะเป็นแบบแกะพร้อมกินแบบนี้นี่กินอย่างนี้เลย เรามีแค่หน้าที่กินอย่างเดียวครับเราไม่ต้องแกะ อ๋อ ปูเป็นก้อนๆอย่างนี้เลยเห็นไหมนี่นี่ จิ้มด้วยน้ำจิ้มป๊าบลงไปอือหือเห็นน้ำลายไหลเลยใช่ไหมเนี่ย เนื้อหวานหวานมาก นี่เขาแกะมาแบบพร้อมกินแบบพร้อมพร้อมมากๆเลยนะเนี่ย ถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดติดตามกดใจนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมมาเดินเที่ยวที่ตลาดท่าเทียบเรือประมงอ่างศิลานะครับมาดูอาหารทะเลสดๆโอ้โหมีเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาหมึกน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่เขาก็มีเดินไปเดินมาไม่รู้ว่าจะทานอะไรดีดันไปสะดุดเห็นหอยแครงแหมมันน่ากินซะเหลือเกินหอยแครงไม่ได้กินหอยแครงนานแล้ววันนี้ก็เลยจัดหอยแครงซะหน่อยเอามากินให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเดี๋ยวเราไปกินกันเลยดีกว่าที่นี่นะครับมีบริการทั้งนึ่งทั้งลวกนะครับแล้วก็มีทอดให้ด้วยเขาคิดค่าบริการเป็นน้ำหนักของตัววัตถุดิบที่เราซื้อนะครับ นี่นะครับดูขนาดหอยนี่เห็นไหมดูขนาดหอยซะก่อนเป็นยังไงคุณผู้ชม จริงๆอะหอยนะครับมันมีหลายไซส์มากเลยผมเลือกไซส์นี้มาเพราะว่ามันจะขนาดไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปจริงๆมันมีไซส์เล็กกว่านี้ด้วยแล้วก็ใหญ่กว่านี้ด้วยใหญ่แบบอย่างนี้เลยนะจัมโบ้เลยนี่น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดใหม่ๆสดๆเพิ่งเสร็จเมื่อกี้ลงถ้วยมาเลย แกะหอยโชว์เลยนี่นี่ ใหม่ๆอื้อหือ นี่ครับ นี่ นี่ ปั๊บลงไป อืม อีกตัวหนึ่ง อือหือ อ่า ปึ๊บ นี่นะครับ เนื้อหอยแครง อืมน้ำจิ้ม ถ้าใครชอบคลิปนี้กดติดตามและกดถูกใจนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับยำเจ๊แดงมะม่วงเบาอ่างศิลา วันนี้ผมมีโอกาสได้เดินทางมาที่อ่างศิลา ก็เลยลองแวะมาชิมตามกระแสเขาซะหน่อยกระแสที่กำลังมาแรงในช่วงนี้กับร้านยำเจ๊แดงมะม่วงเบา ที่ร้านของเจ๊แดงจะมีผลไม้รสเปรี้ยวอยู่หลายชนิดด้วยกัน ใครที่ผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนเจ๊แดงเขาหน่อยนะครับ ที่ร้านเนี่ยจะมีอยู่สองราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแบบธรรมดาแล้วก็แบบทรงเครื่องสองร้อยบาทแล้วได้มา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 แล้วครับยำมะม่วงเบาเจ๊แดงอ่างศิลาครับเป็นร้านดังในโซเชียลนะครับโชคดีวันนี้มาเจอคิวไม่ยาวเลยได้ไวนิดนึงนี่ ถ้วยนี้เป็นแบบทรงเครื่องนะสองร้อยบาททรงเครื่องเขาจะเพิ่มปลากรอบนะครับแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็กุ้งแห้งตัวใหญ่ถ้าปกติมันจะเป็นแค่กุ้งกุ้งขาวกุ้งฝอยขาวนะครับในยำนะครับรสชาติจะแซ่บขนาดไหนเนี่ยมาชิมกันให้ดูนะครับนี่มะม่วงก่อนเลยเนี่ยมะม่วง เห็นแล้วเปรี้ยวปากน้ำลายไหลเลยเนี่ยดู อืม อืมเปรี้ยวปิดถึงเครื่องเลย ชิ้นหนึ่งอืม คุณผู้ชม กุ้งแห้งกุ้งแห้งกุ้งแห้งตัวใหญ่นะอืม อืมอร่อย ดูนะครับนี่กุ้งแห้งนะครับมะม่วงนะนี่ครับ อ๋อ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามผมนะกดถูกใจกดติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับนี่ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านอาหารป่าแสนตุ้งแอนด์ซีฟู้ดนะครับในชุมชนของแหลมฉบังนะครับวันนี้ก็มากินอาหารป่าอาหารซีฟู้ดนะครับมันก็ที่นี่มีเมนูอาหารหลายอย่างมากเลยทั้งอาหารป่าทั้งซีฟู้ดแต่ว่าวันนี้ที่ผมมากินก็คือผัดเผ็ดหอยเชลล์นะครับร้านนี้นะครับร้านอาหารป่าแสนตุ้งแอนด์ซีฟู้ดครับไอ้คำว่าแสนตุ้งเนี่ยไปที่ทางเจ้าของร้านเขาบอกว่ามันเป็นชื่อของพริกแกงนะครับพริกแกงแสนตุ้งมาจากตราดนะเห็นว่ามาจากตราด แล้วมาชิมกันว่า หอยเชลล์รสชาติจะเป็นยังไงนะอันนี้คือผัดเผ็ดหอยเชลล์นะครับ แหมดูดู ดูนี่เนื้อหอยเชลล์โอ้โห เนื้อหอยเชลล์เป็นชิ้นชิ้นชิมเนื้อก่อนเลย อืม เนื้อหอยหวานมาก เนื้อหอยเชลล์หวานมากหวานจริงหวานจริง นี่นี่ครับดูกับข้าวนะครับนี่ อยากให้เห็นชัดๆเหลือเกิน นี่ ชัดๆเลยนะชัดๆหอยเชลล์เป็นตัวตัว อืมพริกแกงเขาถึงจริง อร่อยมากเลยคุณผู้ชม อืมร้านนี้เขามีข้าวเหนียวมะม่วงขายด้วยนี่ข้าวเหนียวมะม่วงโอ้โหดูจานซะก่อนนี่ อือหือน้ำกะทิฉ่ำๆนี่ ครับมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง อือหือมะม่วงหวานหวาน ข้าวเหนียวก็อร่อย อืม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดติดตามและกดถูกใจครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ